5 อาหารที่ทำให้เราแก่ไวที่สุด กระตุ้นการอักเสบในร่างกาย และทำให้ร่างกายของเราเสื่อมนะคะ ข้อแรกนะคะ แป้งขัดขาวค่ะคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ไม่ดีนะคะคาร์โบไฮเดรตมีอยู่ 2 ชนิดแบบที่ดีและแบบที่ไม่ดีนะคะ แบบที่ไม่ดีก็อย่างเช่น พวกแป้งขัดขาวนะคะ ขนมปังขาวนะคะ พวกนี้นะคะคือคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ดี แป้งขัดขาวทำให้น้ำตาลในเลือดสูง และกระตุ้นอินซูลินนะคะ และก็ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเช่นเดียวกันค่ะ ให้เลือกกินคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ดีนะคะ ก็คือเขาเรียกว่า complex carbohydrate นะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มีใยอาหาร อย่างเช่นมันหวานเป็นต้นค่ะ ถ้าจะกินข้าวก็เลือกเป็นข้าวที่ไม่ขัดสีก็จะดีที่สุดค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือของทอดค่ะไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งทอดนะคะ ไก่ทอดที่เราชอบกินกันนะคะสามปัจจัยหลักเลยเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมันที่มีโอเมก้า 6 สูง ซึ่งโอเมก้า 6 ที่สูงนั้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการอักเสบ ปัจจัยที่ 2 ก็คือว่าการที่ใช้อุณหภูมิสูงมากๆในการทอดนะคะหรือที่เรียกว่า deep fried เนี่ยมันจะทำให้เกิดอนุมูลอิสระเยอะ และนั่นก็จะมาทำให้เกิดความเสื่อมในร่างกายของเราค่ะ และอีกหนึ่งปัจจัยนะคะก็คือของทอดเนี่ยมักจะมาด้วยการชุบแป้งทอดนะคะ ก็จะกลับมาสู่ข้อที่1นะคะก็คือมีทั้งแป้งและการทอดอุณหภูมิที่สูง ก็ทำให้ร่างกายของเรานั้นยิ่งเกิดการอักเสบค่ะ ข้อ 3 นะคะเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงๆนะคะอย่างเช่นพวกโซดาน้ำอัดลม น้ำหวานทั้งหลายนะคะนี่คือสิ่งที่เราควรเลี่ยงเพราะน้ำตาลที่สูงนั้นนะคะก็ทำให้เกิดการอักเสบหนำซ้ำไม่พอนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอยู่ในสภาพความเป็นกรด และความเป็นกรดนะคะก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ดีค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เนื้อแปรรูปนะคะพวกไส้กรอกแฮมเบคอนทั้งหลายลูกชิ้นนะคะ หลายคนชอบกินในเนื้อแปรรูปนะคะ มีทั้งสารเคมีสารปรุงแต่งอะไรต่างๆ มากมาย ข้อสุดท้ายนะคะ เนยเทียมหรือว่ามาการีน ถ้าเราจะซื้อขนมปังหรือว่าจะซื้อขนมอะไรทั้งหลายนะคะ ลองพลิกหลังถุงดูนิดนึงนะคะ ว่ามีเนยเทียมอยู่หรือเปล่านะคะ เนยเทียมหรือว่ามาการีนนั้นนะคะเป็น trans fat นะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายเรามากๆเลยก่อให้เกิดการอักเสบ มักจะแฝงอยู่ในพวกขนมต่างๆนะคะ พวกโดนัทขนมเค้กทั้งหลายนะคะ และยิ่งนำไปทอดอีกโอ้โห อันนี้ก็คือยิ่ง double การอักเสบในร่างกายเราค่ะ และการอักเสบนั้นก็จะนำมาสู่ความแก่ความเสื่อมส่งผลมาที่ผิวพรรณหน้าตาของเราด้วยค่ะ